แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ จากนั้นใส่ยีสต์ค่ะ เปิ้ลใช้ instant นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ proof นะคะ ถ้าใครใช้ยีสต์ธรรมดา proof ยีสต์ด้วยนะคะ จากนั้นใส่แป้งทำขนมปังค่ะ คนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งค่ะ นะคะ ถ้าใครนวดเครื่องนะคะ ก็นวดจนขึ้นฟิล์มนะคะ แป้งแฉะหรือไม่แฉะดูตอนก่อนใส่เนยนะคะ นะ ถ้าแป้งแฉะมากนะคะ สามารถเติมได้ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่เติมมากกว่านี้สูตรจะเพี้ยนนะคะ คือขนมปังนิ่มๆเนี่ยส่วนใหญ่แป้งจะแฉะนะคะ เมื่อหมดผงแป้งนะคะ แป้งจับตัวกันเป็นก้อนแล้วจากนั้นใส่เนยนะคะ นะ ใครไม่นวดแบบเปิ้ลนะคะ ก็ใช้เนยละลายนะคะ เขาจะซึมเข้าแป้งง่ายกว่า ใครนวดมือก็ ใช้เนยนิ่มนะคะ นะ ใครนวดเครื่องนวดมือใช้เนยนิ่ม นวดเครื่องนี่ใช้เนยเย็นก็ได้นะคะ นะ เปิ้ลเอาแป้งที่ติดไม้เขี่ยออกมาหน่อยหนึ่งก่อน นะคะ จากนั้นใส่เนยค่ะ ถ้าใครเพิ่งเอาเนยไปละลายมานะคะ ทิ้งเอาไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ อย่าใส่เนยร้อนๆลงไปนะคะ เดี๋ยวยีสต์ตายนะ คนให้เนยซึมเข้าไปในแป้งค่ะ นะคะ วิธีคนของเปิ้ลคือเปิ้ลใช้วิธีดันแป้งนะคะ นะ ถ้าใครนวดมือ นะคะ ถ้าใครนวดมือ ตอนนี้แป้งจะแฉะคือปกตินะคะ แป้งหลังใส่เนยเขาแฉะเป็นปกตินะคะ นะ ไม่ถือว่าแป้งแฉะไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเนยเขาซึมเข้าไปแล้วหายแฉะเองนะคะ เปิ้ลบี้แป้งนะใช้ไม้นะ บี้ดัน ดันดึงดันดึงแบบนี้นะคะ นะ แทนการนวดนะคะ นะบี้ไปตามขอบโผอะค่ะ นะคะก็ตอนนี้โดเนียนดีแล้วนะคะ นะใครจะนวดมือก็นวดได้นะคะไม่ได้แฉะมากนะคะสูตรนี้ นะใครจะนวดมือก็นวดได้นะคะนี่นะคะ นะโดเนียนดีแล้วนะคะนะเราจะรู้ได้ยังไงว่าโดใช้ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะยกแล้วเขย่า นะเขาดึงไม่หลุดแผลลงไปนะคะแปลว่ากลูเตนมาแล้วนะคะใช้ได้แล้วนะคะ นะคะเนียนดีแล้ว นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูฟิล์ม แต่อันนี้มันไม่ได้นวดนะคะก็ ฟิล์มเขาก็จะแบบนิดนึง ค่อยๆดึงนะคะอย่าดึงแรงนะค่อยๆขยายออกมานะเวลาเช็คฟิล์มนะคะ นะดึงแรงเขาขาดนะคะ น่ะฟิล์มแล้วนะคะประมาณนี้นะ เพราะเราไม่ได้นวดนะได้ฟิล์มแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นะ 50-60% โอเคเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงในอ่างผสมนิดเดียวค่ะ นะแค่พอไม่ให้แป้งติด อ่างนะคะทาขอบด้วยแล้วก็ ทาไปที่ตัวแป้งนิดๆค่ะ นะคะกันแห้ง จากนั้นพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ในส่วนของไส้คัสตาร์ดที่จะใช้ในวันนี้นะคะเปิ้ลใช้สูตรเดียวกับ คัสตาร์ดที่ทำไส้โดนัทนะคะที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าเปิ้ลทำแค่ครึ่งสูตรนะคะนี่นะคะเนื้อคัสตาร์ดนะคะเนื้อคัสตาร์ดเนียนๆนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเขียนสูตรเอาไว้ให้แล้วก็แปะลิงก์วิธีทำเอาไว้ให้นะคะที่ ด้านใต้วิดีโอนะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาชั่งแล้วก็ตัดแบ่งก้อนนะคะ เปิ้ลแบ่งก้อนละประมาณ45กรัมนะคะไล่ลมนิดนึงค่ะ ใครไม่มีเครื่องชั่งก็กะเอานะคะ6ก้อนเท่าๆกัน จากนั้นนะคะครึ่งกลมค่ะพักเอาไว้นะคะ เมื่อคลึงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะปิดผ้าค่ะพักเอาไว้นะคะประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลานะคะเตรียมถาดอบมาเลยค่ะลองกระดาษอบนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ วางห่างๆกันบนถาดอบนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปในถาดอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะใช้นิ้วนะคะ ใช้มือนะคะ กดค่ะเบาๆนะคะ ไล่ลมไปในตัว เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปใส่ไส้เลยนะคะ นี่นะกดให้เป็นแบนๆนะคะ จากนั้นค่ะ เตรียมแป้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก้นแก้วนะคะ เอาก้นแก้วเนี่ย ชุบแป้งนิดหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ติดนะ จากนั้นเอาก้นแก้วค่ะ กดลงไปค่ะ จากนั้นนะคะนำคัสตาร์ดใส่ถุงบีบนะคะ บีบลงไปตรงกลางค่ะ จากนั้นพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาหน้านะคะ ด้วยไข่1ฟองกับนม1ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่นำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ